เดี๋ยวเรามาดูตัวแรกทางด้านขวามือกันค่ะ ยืนรออยู่แล้ว นี่สองตัวเลยไฮยีน่านะคะสายพันธุ์ลายจุดค่ะ ใหญ่ที่สุดแล้วก็ดุที่สุด ใหญ่กว่าเจ้าลายแถบที่เราเจอเมื่อกี้อีกด้วยนะคะขวามือไม่ต้องกลัวนะคะว่าเขาจะข้ามมา วิ่งได้เร็วเฉยๆค่ะ แต่ว่าข้ามมาไม่ได้แน่นอนนะคะขาเขาสั้นเนาะ <laughs> สองตัวนี้ก็ชื่อเล่นน่ารักมากๆเลยค่ะโป้งเหน่งปอดแหกนะ
อุ้ย อ้วนสงสารมันอ่ะ เฮ้ยชิปปงเน่ง
ส่วนถัดมาค่ะนี่จะเป็นการจำลองหมู่บ้านมาไซนะคะด้านในเราจะเลี้ยงไว้แค่วัวแล้วก็แพะนะคะไม่มีคนแน่นอน หมู่บ้านนี้เนี่ยในชีวิตจริงน่าสงสารค่ะเพราะว่าไฮยีน่ามันจะชอบไปขโมยสัตว์เลี้ยงชาวบ้านเขากินนะคะเขาก็เลยต้องแก้ปัญหาด้วยการล้อมรั้วด้วยกิ่งไม้หนามซะเลยค่ะถ้าเคยดูสารคดีนะคะชาวมาไซเนี่ยจะสวมเสื้อผ้าสีแดงสดทั้งตัวค่ะมี กระบอกคู่กายหนึ่งอันนะคะ อยู่ขวามือนะคะเจ้าพวกนี้เนี่ยเขาจะหน้าตาคล้ายๆกวางเลยเพียงแต่ว่าเขาไม่ใช่กวางนะคะเราจะเรียกว่าแอนทิโลปค่ะแอนทิโลปมันจะมีเขาชุดเดี่ยวนะคะหักแล้วหักเลยไม่สามารถผลัดเปลี่ยนได้มีชื่อว่าเลชเบ้แดงนะคะมาจากแอฟริกาใต้ ตัวผู้มีเขานะคะตัวเมียไม่มีเขาเดี๋ยวเราไปดูหน้าตาเขาใกล้ๆดีกว่าหน้าของเขาเนี่ยน่ารักนะคะจมูกจะเป็นรูปหัวใจ หน้าเนี่ยมันกับตื่นขึ้นมาแต่งหน้าตั้งแต่ตี 5เลยนะคะกรีดอายไลเนอร์ติดขนตาปลอม สวยใช่ไหมคะสวยทุกตัวเลย <laughs> เนื่องจากว่าเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างเลือกกินค่ะกินหญ้าที่สดใหม่น้ำสะอาดสะอาดนะคะทำให้เนื้อของพวกเขาเนี่ยค่อนข้างอร่อย
เฮ้ยจมูกเป็นรูปหัวใจจริงๆอ้วนดูดิ
เป็นที่โปรดปรานของสัตว์นักล่านะคะ
เนื้อน่าจะ จมูกน่ารัก อันนี้อะไร
เดี๋ยวเราไปเจอกับเจ้าตัวที่กินเจ้าตัวนี้กันดีกว่า สิงโตแอฟริกานะคะเจ้าป่าของเรานั่นเอง ขวามือสีน้ำตาลค่ะซ้ายมือสีขาว สิงโตเหมือนกันเลยแตกต่างกันแค่สีแต่ถ้าใครอยากเจอตัวผู้แนะนำดูขวามือนะคะพ่อหนุ่มซิมบ้า ซิมบ้านะคะนาลานอนอยู่บนโต๊ะนู่นเลยค่ะสบายสบาย <laughs> โชคดีมากเลยนะคะที่เจอตอนเขาตื่นค่ะเพราะว่าปกติสิงโตเนี่ยจะนอนค่อนข้างเยอะนะคะ18-20 ชั่วโมงค่ะโอ้โห <laughs> อีก4 ชั่วโมงตื่นมาแค่คำรามเช็คอาณาเขตกินอาหารแล้วก็กลับไปนอนนะคะ ชีวิตมีแค่นี้แหละค่ะ <laughs> เพราะว่าหน้าที่หาอาหารส่วนมากจะเป็นของตัวเมียนะคะตัวเมียหาให้กิน
อือหือ
สบายใช่ไหมคะเพราะว่าสรีระของตัวผู้เราเนี่ยไม่เหมาะต่อการล่านั่นเองค่ะเพราะว่าไปหมอบเนี่ยเขาเห็นหมดเลยนะคะขนแผงคอใหญ่ค่ะ ก็เลยเลือกที่จะให้ตัวเมียล่าดีกว่า